สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับและในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ aespa จากที่ล่าสุดนะครับได้มีการปล่อยวิดีโอทีเซอร์ขึ้นมาเกี่ยวกับการ comeback ครั้งล่าสุด ซึ่งจะเป็นการ comeback แบบอัลบั้มเต็มชุดที่ หนึ่ง จะไม่มีการเป็นมินิอัลบั้มอีกต่อไปแล้วนะครับโดยมีการตั้งชื่อว่า Armageddon นั่นเอง ซึ่งในอัลบั้มนี้นะครับแฟนๆคาดว่าจะเป็นการขยายโลกทัศน์ของกวางยาไปสู่ซีซั่นที่ สอง และขยายไปยังนอกเหนือจากโลกเมตาเวิร์สแถมยังมีการคาดเดาอีกนะครับว่าอาจจะมี aespa Black Mamba แล้วก็ Naevis นั้นมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในอัลบั้มนี้ แถมยังมีแฟนๆ นะครับได้มีการเอาคำว่า Armageddon นั้นไปแปล โดย Armageddon นั้นนะครับจะมีความหมายว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายทั้งความดีและความชั่วก่อนวันพิพากษาจะมาถึง ซึ่ง Armageddon ก็คือชื่อสถานที่ของการต่อสู้ในครั้งนั้นนั่นเอง แถมตัวโลโก้ที่ถูกปล่อยออกมาด้านหลังสุดของวิดีโอทีเซอร์นะครับก็ยังเป็นคล้ายๆกับวงกลมของสนามรบ แถมทางแฟนอินเตอร์นะครับยังมีการมาถอดรูปแบบออกมาว่า มันมีทั้งตัว Black Mamba มันมีตรงนั้นเป็นหาง ตรงนี้เป็นอะไรอะไรต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าเอามาเดากันสนุกมากเลยนะครับตอนนี้ เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าตัวอย่างต่อไปที่ เอส เอ็ม นั้นจะปล่อยออกมาเกี่ยวกับอัลบั้มเต็มชุดแรกของ aespa นั้นจะเป็นอะไร และในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ aespa ที่ตอนนี้แฟนอินเตอร์ก็คือตื่นเต้นกันมาก เดากันให้สนุกเลยว่า Armageddon ที่จะมาถึงนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะมาในรูปแบบไหน แนวคิดจะเป็นยังไง แล้วก็คอนเซปต์จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ 안녕.